เป็นผู้หญิงที่กลวงภายในไม่มีอะไรเลย คือ attract ผู้ชายเข้ามาแต่พอเข้ามาแล้ว ชีไม่มีอะไรอะ แพรเป็นคนที่ถ้าเกิดแพรโสดเนี่ย แพรจะมีแฟนใหม่เลย แพรจะมีคนใหม่เข้ามาทันทีเลย ไม่เคยมีความรู้สึกว่า อกหักหรือไม่เคยมีพื้นที่ว่างให้กับความเจ็บปวดในเรื่องของ การอกหักหรือว่าแฟนทิ้งหรือว่าทิ้งแฟนหรืออะไรแบบนี้เลย ด้วยความที่ตัวเองมั่นหน้ามั่นโหนกมากๆตอนนั้นน่ะ ซึ่งตอนเนี้ยก็ยังมั่นหน้ามั่นโหนกอยู่ แต่ว่าไม่ได้มั่นในลักษณะของการแบบ arrogant หรืออะไรแบบนั้นนะ แต่แพรแค่รู้สึกว่า แค่ผู้ชายคนหนึ่งอะเราไม่ควรไปเสียใจอะไรเบอร์นั้นอะมันก็แค่คนที่ ผู้ชายคนหนึ่งที่เขาเข้ามาในช่วงหนึ่งของชีวิต อาจจะเป็นแบบเดือน 3 เดือน 6 เดือน ปีหนึ่ง 2 ปี คือเขาเป็นใครอะคือเรามีชีวิตมาแบบ จะ30 ปีแล้วอะจะแบบทำไมต้องยอมให้ผู้ชายคนนี้ที่แบบเข้ามาแค่แบบ ช่วงไม่กี่ปีอะมาทำร้ายเราเบอร์นั้น เราไม่ควรแบบ เอาเวลาของเราหรือว่าเอาความเสียใจของเราไปใส่ตูม แล้วก็ทำให้ชีวิตเราพังขนาดนั้น ด้วยความที่ตอนนั้นนะแพรเด็กเนาะแพรจะมุ่งไปในเรื่องของการพัฒนาในเรื่องรูปร่างหน้าตา แล้วก็รูปลักษณ์ภายนอกมากกว่า เป็นผู้หญิงที่กลวงภายในไม่มีอะไรเลย คือ attract ผู้ชายเข้ามาแต่พอเข้ามาแล้ว ชีไม่มีอะไรอะอย่าเพิ่งมีแฟนถ้ายังไม่มี 4 mindset นี้ ข้อแรกค่ะจะเป็นการเรียนรู้ที่จะมีความสุขคนเดียว การแก้ปัญหาคนเดียว คือแพรไม่เข้าใจตัวเองตอนที่เป็นเด็กเลยว่าการที่ กินข้าวคนเดียว หรือว่าการที่พาตัวเองไปร้านเสริมสวย แล้วแบบไปนอนให้ช่าง เขาเกาหัวแบบสบายๆอย่างเงี้ย มันไม่ดีตรงไหน ตอนนั้นอะงงมาก แล้วมีตรรกะที่แบบถ้าเกิดเลิกกับแฟนเราจะไม่อยากทำสิ่งที่แบบเคยทำกับแฟนเลย เคยเป็นปะแพรเป็นมาก่อนแล้วรู้สึกว่าไม่โง่มาก แล้วก็แบบ เป็นอะไรที่แบบกลวงมากๆ แล้วรู้สึกว่าถ้าเกิดเราเลิกกับเขาไป เราคงไม่ทำกิจกรรมนี้ไปตลอด รู้สึกว่ามันไม่ enjoy เท่ากับทำกับเขาแล้วอะคือแบบ ทำกับคนนี้คือแบบดีที่สุดแล้ว เป็นตรรกะที่แปลก แต่ตอนนั้นคือรู้สึกว่ามันไม่แปลก รู้สึกว่ามันเป็นความรัก มันเป็นอะไรที่ เรา passion กับมัน แล้วรู้สึกว่าเราไม่อยากทำสิ่งนี้กับคนอื่น ถึงแม้เพื่อนจะชวนไปทำ เราก็รู้สึกว่าไม่ joy อะ เพราะว่า เราจะ joy แค่คนที่แบบเป็นแฟนเรา ตรรกะอะไรไม่รู้อะ คือแพร เป็นโสดมาค่อนข้างที่จะนานเนาะแล้วก็แพรใช้ชีวิตคนเดียวจริงๆนะ แล้วยิ่งตอนที่แพรมาทำร้านอาหารเป็นของตัวเองเนี่ย แพรทำคนเดียวแพรแบบ เริ่มมาคนเดียวอะแล้วแพรเข้าใจเลยว่าการที่เราทำอะไรคนเดียวมันแบบ มันเหนื่อยแค่ไหนมันมี moment ที่ มันไม่มีใครเข้าใจเลยอย่างถ้าเกิดเราทำงานที่เป็นแบบ มี coworker มีเพื่อนร่วมงานเนาะ เวลาที่เราเผชิญปัญหาเราก็จะมีเพื่อนร่วมเผชิญปัญหาแล้วเขาก็จะ get ปัญหานั้นน่ะเขาจะเข้าใจปัญหานั้นที่มันเกิดขึ้นน่ะแล้วเราก็สามารถพูดกับเขาให้เข้าใจได้ค่อนข้างที่จะง่ายเพราะเขาอยู่ใน สถานการณ์เดียวกัน แต่การที่แพรมาทำร้านอาหารคนเดียวอะเวลามันเกิดปัญหาอะไรมา มันมีแค่เราอะที่เข้าใจตัวเองอะ มันมีแค่เราคนเดียวจริงๆแล้วก็แพรผ่านมันมาได้เพราะว่าตัวแพรเองคนเดียวเลยเพราะว่าไม่มีใครเข้าใจกับแพรแล้วการที่เราฝ่าฟันอะไรมาคนเดียวเรารู้สึกว่าเราเป็นคนที่เข้มแข็งเราเป็นคนที่สตรองมากๆแล้วก็ ปัญหามันมีเข้ามาตลอดอยู่แล้วแหละในระหว่างที่เรายังไม่ตายอ่ะมันก็จะมีปัญหามาให้แก้เรื่อยๆถ้าเรายังไม่สามารถเรียนรู้ที่จะมีความสุข คนเดียวได้หรือว่าสามารถแก้ปัญหาอะไรหลายๆอย่างด้วยตัวเองได้เนี่ยแพรบอกเลยนะอย่าเพิ่งไปเริ่มความสัมพันธ์หรือว่าอย่าเพิ่งไปดึงใครเข้ามาเลย สงสารเขาที่สำคัญเนี่ยสงสารตัวเองด้วยถ้าเกิดยังไม่พร้อมนะจุดเนี้ยแค่มีความสุขคนเดียวเนี่ยยังไม่สามารถแบบ ทำไม่ได้อ่ะอย่าเพิ่งไปเริ่ม ข้อ2เรียนรู้ที่จะเห็นคุณค่าของตัวเองตอบตัวเองได้ไหมว่าคุณค่าของตัวเองคืออะไร ตัวเองเป็นคนมีอะไรมีของอะไร เป็นคนมีความสามารถแบบไหนเป็นคนที่โดดเด่นแบบไหนแพรก็เป็นคนที่กลวงมาก่อนเป็นคนที่ไม่รู้คุณค่าในตัวเองอ่ะเป็นคนที่ เลื่อนลอยแล้วก็นั่นแหละสนใจในเรื่องของสิ่งของภายนอก materialistic เฉยๆอ่ะเป็นเหมือนผู้หญิงที่แบบ attract ผู้ชายนะคือผู้ชายเข้ามานะแต่คือเข้ามาแล้วแบบไม่มีสมองอ่ะ พอเราไม่รู้จักตัวเองไม่รู้จักคุณค่าของตัวเองเราก็จะเป็นคนที่แบบ เหนื่อยน้อยใจกับโชคชะตาน้อยใจกับอะไรต่างๆที่แบบ รู้สึกว่ามันไม่แฟร์ชีวิตไม่แฟร์ถ้าเราอยากรู้ว่า เรามีคุณค่าอะไรให้ถามคนรอบๆตัวเราว่า เรามีดีอะไรข้อ3คือ เราเป็นใครต้องการอะไรอันนี้จะต้องรู้ก่อนที่จะมีความสัมพันธ์ไม่งั้นเราจะ ดึงดูดอะไรก็ไม่รู้ที่มันไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการสุดท้ายก็จบด้วยการเลิกลาฉันเหนื่อยกับตัวเองมากที่อยู่มาหลายทศวรรษแล้วแต่ว่ายังไม่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไร ตัวเองเป็นใคร แต่ก็ดีตอนนี้รู้แล้วว่าตัวเองต้องการอะไร ทุกคนอยากมีบ้านถูกไหมอยากมีบ้านอยากมีรถ แต่ บ้านแบบไหน สีอะไร กี่ห้องนอน ในป่าในเขาในทะเล ต่างจังหวัดหรือในเมือง แบบไหนที่เราต้องการ หมาแมว แมวพันธุ์อะไร สีอะไร สองสี สามสี หมา พันธุ์อะไร ยี่ห้ออะไร มีนิสัยแบบไหน รักเจ้าของไหม กัดคนไหม เห่าไหม คือไม่เคยรู้เลย เรื่องดีเทลพวกนี้ไม่เคย ชี้ชัดได้เลยว่าตัวเองต้องการอะไร คือใช้ชีวิตเลื่อนลอยมาก เลื่อนลอยแบบ อ๋อ อยากได้บ้านนะคะ อยากได้รถนะคะ แต่ก็ อะไรก็ได้ ไม่ได้แบบ เฉพาะเจาะจง อยากมีแฟนใหม่อะค่ะ แฟนแบบไหนก็ได้ ติดเหล้าดูดบุหรี่ เที่ยว ไม่รู้จักโต ไม่เป็นผู้ใหญ่ ไม่มีความผู้นำอะไรก็ได้ มาเถอะ ขอแค่แบบ เป็นแฟนอะฉันเหนื่อยกับ sitter ที่ยังไม่รู้เลยว่าตัวเองต้องการอะไร แต่ว่า อยากมีแฟน การที่เราจะรู้ว่าเราเป็นใครต้องการอะไรเนี่ย มันไม่ใช่อยู่ดีๆ แล้วมันแบบ รู้เลยตื่นมาแล้วแบบรู้เลย มันต้องผ่านการคิดที่ลึกกว่านี้ มันต้องผ่านประสบการณ์อะไรหลายๆอย่าง อยากทำอะไรออกไปทำเลยค่ะ ลองทำเลยค่ะ พาตัวเองออกไปทำสิ่งใหม่ๆ ที่มันท้าทายตัวเอง อะไรที่ไม่เคยทำ ทำค่ะ ถ้ามีโอกาสทำ ทำ คือแพรไม่สามารถบอกได้ว่าทุกคนมีโอกาสที่จะทำ เพราะว่าการลองทำอะไรใหม่ๆบางอย่างเนี่ย มันก็ต้องมีปัจจัยในเรื่องของเงินเวลาด้วย ถ้าหากใครมีโอกาสที่จะลองทำเนี่ย ไปลองทำให้เยอะๆเลย บางงานอะอาจจะใช้แค่แรงเฉยๆ ไม่ได้ใช้เงินอะไรเลย ไปเป็น volunteer ไหม อาสาสมัคร เลี้ยงเด็กเลี้ยงหมาช่วยหมาจรจัดหมาแมว มันเยอะมากเวลาที่น้ำท่วมเวลาที่ไฟไหม้เนี่ย ลองไปทำไหม ลองไปเป็นจิตอาสาไหม แพรเป็นเยอะมากเลยนะ แพรเป็นคนวาดกำแพง ในโรงเรียน วาดอวกาศอะไรก็ตาม ทำสื่อการเรียนการสอนให้เด็กทุกอย่างแพรทำฟรีนะ เพราะว่าแพรไปในฐานะ volunteer พอเราได้ลองทำไปเรื่อยๆอ่ะ เราจะรู้เองว่าสิ่งไหนที่เราต้องการ แล้วก็สิ่งไหนที่เราไม่ต้องการ อย่างเช่นในเรื่องของแฟนใช่ไหม เราเองสมมุตินะ เราต้องการคนที่ มีวุฒิภาวะ แล้วเราจะเอาคนที่แบบ เด็กน้อยอะ ความคิดเป็นเด็กน้อยมาเป็นแฟนไหม ก็ไม่นะ เพราะเรารู้แล้วไงว่าสิ่งที่เราต้องการคือ คนที่มีวุฒิภาวะนะ บางคนเขาตั้งโกตั้งเป้าหมายไปแล้วว่าแฟนของเขาจะต้องเป็นนักธุรกิจ แล้วเขาจะมองคนอื่นไหม เขาก็ไม่นะ เขาก็มองแค่นักธุรกิจนะ เวลาที่ดูผู้หญิงที่เขามีแฟนรวย แฟนประสบความสำเร็จอะ อย่าไปมัวแต่อิจฉา หรือว่าไปนินทา หรือว่าไปดูถูก หรือว่าอะไรเขาให้สังเกตว่าเขามีดีอะไร เขาเป็นคนแบบไหน ทำไม ผู้ชายเหล่านี้คนเหล่านี้ เขาประสบความสำเร็จแบบเนี้ยเขามีผู้หญิงมากมายที่เข้ามาหาเขาทำไมเขาเลือกผู้หญิงคนนี้ ข้อ4ข้อสุดท้ายแหละเป็นการเรียนรู้ที่จะเป็นตัวของตัวเอง คือการเป็นตัวของตัวเองเนี่ยคือความรู้สึกที่เราพอใจที่จะเป็นตัวของตัวเองจากข้างในโดยที่ไม่พยายามเป็นคนอื่น เป็นความรู้สึกที่ มันเป็น feeling มาจากข้างในเป็น feeling ที่ มีความซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกของตัวเองว่าตัวเองเป็นแบบเนี้ย ก็คือเนี่ยแหละคือตัวฉัน ฉันเป็นแบบนี้แหละแยกนิดนึงนะว่าการเป็นตัวของตัวเองเนี่ยไม่ใช่ว่าจะทำอะไรก็ได้โดยที่ ไม่ต้องแคร์สังคมไม่ต้องแคร์ว่ามันจะผิดต่อสังคมไหมไม่ต้องแบบมีความรับผิดชอบต่อสังคมทำอะไรก็ได้โดยอ้างว่า เป็นตัวของตัวเองการตดนอกบ้านอะไรเงี้ยใช่อันนี้เป็นตัวของตัวเองนะคะแต่ว่าเราไม่สามารถทำได้ทุกที่ในสังคมเนาะเราไม่สามารถทำในห้องประชุมหรือว่า อะไรแบบเนี้ยคือไม่สามารถเป็นตัวของตัวเองได้เราจะต้องทำตามหน้าที่ทำตาม บทบาทที่เราได้รับณวันนั้นณช่วงนั้นแล้วอย่ามาบอกว่า ตดมันเป็นอะไรที่ห้ามไม่ได้มันห้ามได้ค่ะมันอยู่ภายใต้อำนาจจิตใจนะคะมันสามารถ กั้นตดได้แล้วกั้นฉี่ได้แล้วกั้นอึได้นี่คือเป็นสิ่งที่เราสามารถควบคุมได้นะ เพราะฉะนั้นอย่าสับสนระหว่างการเป็นตัวเองกับคนที่ไม่มีกาลเทศะเพราะคนที่ เขาเป็นตัวเองอ่ะเขาจะมีความมั่นใจบวกด้วย การรู้จักกาลเทศะและมีความสุขกับตัวเองโดยที่ไม่จำเป็นต้องเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นเนี่ยทั้ง4ข้อที่แพรนำมาแชร์เนี่ย แพรสามารถตอบตัวเองได้หมดเลยนะว่าฉันคือใครฉันมี ความสามารถอะไรฉันเป็นใครฉันต้องการอะไรในชีวิต คือมันสุดจริงๆอะแพรสามารถตอบตัวเองได้แบบจริงๆเป็นข้อแล้วแบบแพรเขียนออกมาทุกข้อเลย มันสามารถจับต้องได้และแพรเป็นคนที่เชื่อในกฎแรงดึงดูดเชื่อในกฎของจักรวาลที่เรียกว่า universe แพรเชื่อจริงๆว่าสิ่งที่แพรขอไปทุกสิ่งทุกอย่างอะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านรถความสัมพันธ์หรืออะไรก็ตาม community สังคมที่แพรอยากได้ มันอยู่ในนั้นแล้วอ่ะมันอยู่ในตะกร้าแล้วอ่ะแต่แค่ไม่รู้ว่าวันไหนมันจะมาถึงแต่ในขณะที่ เรารอมันอ่ะเราไม่ใช่รอแบบเลื่อนลอยคือเราทำมันไปด้วยลงมือทำมันไปด้วยคือกฎของแรงดึงดูดอ่ะมันทำงานแบบนี้เราจะต้องมีแรงปรารถนาจริงๆที่ อยากจะได้มันเดี๋ยวเรื่องเนี้ยเราค่อยมาทำคลิปแบบแยกแล้วกันเพราะว่ามันเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่แบบ โอ้ยมันพูดได้สนุกมากมันสนุกเนาะ แล้ววันเนี้ยแพรมีความสุขมากในการแบบทำ topic นี้แพรรู้สึกว่าเหมือนแพรได้นั่งด่าหลานอะ แพรจะมีหลานที่แบบ นางอยู่มัธยมแบบกำลังขึ้นมหาลัยกันอะไรเงี้ยนางก็จะแบบเริ่มมีความรักอะไรเงี้ยนางก็จะมาปรึกษาไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรียนเรื่องแบบทะเลาะที่บ้านอะไรเงี้ย สารพัดเลยเพราะว่า แพรอยู่ใน gen ที่ค่อนข้างที่จะเข้าใจแบบ เราเป็น gen ที่ เข้าใจ gen baby boom ที่เป็นรุ่นพ่อแม่ปู่ย่าตายายเขา แล้วก็เขาเป็น gen ที่ใหม่กว่าเราเนาะเราก็ค่อนข้างที่จะแบบ เข้าใจทั้งสองฝ่าย เราก็เลยเป็นเหมือน middle person อะเป็นคนกลางอะที่จะแบบสื่อสารในแต่ละคนในครอบครัวอะไรเงี้ย ก็รู้สึกว่าวันเนี้ย มันได้นั่งสังคายนาพวกนางแต่ก็เลยแบบมีความสุข enjoy ในการทำ คลิปวิดีโอนี้มากๆเลยนะคะ มีอะไรอีก ก็ วันนี้มีแค่นี้แหละ อยากจะฝากแค่นี้แหละ ก็หวังว่าทุกคนจะเป็น the best version จะเป็นคนที่ดีขึ้น ในเวอร์ชันที่ตัวเองชอบตัวเองนะ เดี๋ยววันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่เนาะ